สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน พระเยซูอยู่ในเรา คุ้มครองเรา มารร้ายแตะต้องเราไม่ได้เลยจริงๆ ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ ห้า ข้อที่ สิบแปด ได้บอกว่า เรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้า ไม่ทำบาปต่อไป แต่พระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้า ทรงปกป้องเขาไว้ และมารร้ายไม่อาจแตะต้องเขาได้ พระองค์ที่ทรงบังเกิดจากพระเจ้าคือพระบุตรพระเยซูคริสต์ ทรงคุ้มครองปกป้องเรา ผู้ที่ได้บังเกิดใหม่เช่นเดียวกันกับพระองค์ มารร้ายแตะต้องเราไม่ได้เลย ยอห์นบอกชัดเจนว่า มารร้ายไม่อาจแตะต้องเขาได้ ศัตรูคือมารทำได้แค่โกหก หลอกลวง ทำให้เราคิดว่าเราเป็นเหยื่อของมัน ที่มันจะเขมือบ มันได้แต่ใส่ร้าย ด่าทอ กล่าวหา กล่าวโทษเรา ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่แตะต้องเราไม่ได้เลย เมื่อเรารู้ว่าศัตรูคือมารทำได้แค่เห่า ไม่มีเขี้ยวจริง เราจะทำยังไง เราก็แค่เพิกเฉยต่อมัน ไม่ต้องไปหมกมุ่น จดจ่อ สนใจ ฟังมัน ไม่ต้องกลัวเกินเหตุ พระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ภายในเรา ทรงปกป้องเรา และมารร้ายไม่สามารถแตะต้อง ทำอันตรายเราได้เลย มารไม่สามารถกล่าวหาเราว่าเป็นคนบาปเหมือนแต่ก่อนได้อีกเลย แม้ว่าเราจะถูกล่อลวงให้กระทำบาปอีกก็ตาม พระเยซูคริสต์ยังคงยืนยันความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ของเราต่อหน้าพระเจ้าในสวรรคสถานอยู่ตลอดเวลา เราคริสเตียนเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์ พระเจ้าอวยพระพรครับ